ลอง test ระบบ เครื่องกำจัดวัชพืชในร่องนาข้าวแบบ3แถวนะครับ แบบ3ร่องนะ นี่นะลองสตาร์ทดู นี่เป็นของยามาฮ่า ลองดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ นี่กดปุ่มสตาร์ท กดปุ่มดับ ลองสตาร์ท สตาร์ทติดง่ายนะครับ ลองดับเครื่อง มีปุ่มดับอยู่ตรงนี้นะครับ มีปุ่มดับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยามาฮ่านะ ลองสตาร์ทดู เนี่ยนะสตาร์ทติดง่ายมากเลย ผสมน้ำมัน2ทีนะ auto lube 2ที นะครับ ลองเร่งเครื่องเร่งเครื่องนิดๆ นี่นะเราเร่งเครื่อง เบาเครื่อง โอเค นี่นะพอเบาเครื่องแล้วเขารอบเขาจะไม่หมุน ใบยังครบยังดี ตัวนี้ เป็น ของเก่านอกมานะครับ เก่าญี่ปุ่นมา ลองดับเครื่อง โอเคลองสตาร์ท สตาร์ทติดง่ายมากเลย เร่งเครื่องหน่อย นี่เรายก วางไว้บนก้อนหินนะครับ เร่งแรงก็ไปแรง นะเร่งพอประมาณนะครับ เป็นเครื่องกำจัดวัชพืชในร่องนาข้าว นะแบบ3แถวเบาเบา นี่นะท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับ ลองสตาร์ทดูที สตาร์ทติดง่ายมากเลยนะ เร่งเครื่อง โอเคดับเครื่องเลย เราลองเทสระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับโอเคนะครับ ขาตั้งด้วย นี่ฝาครอบใช่ไหม นี้ล้างคาบูให้เรียบร้อย โอเคนะครับ